เดี๋ยวถ้าเขามาอีกครั้งหนึ่งก็จะถามดูอีกเรื่อยๆนะครับแต่คิดว่าถ้าเราเห็นได้ครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะมาเรื่อยๆทดเอาไว้ในใจ ลงข้างล่างหรืออยู่ต่อเราทดเอาไว้ในใจแบบนี้ในเมื่อปอเปี๊ยะเขาทุรนทุรายจนทนไม่ไหวแล้ว งั้นเราก็ลงแล้วกันพิจารณาดูแล้วเป็นโจรก็ไม่ได้ เป็นคนข้างบ้านก็ไม่ได้ว่า หน้าต่างบานนี้จะมีความสูงฝาผนังอ่ะจะติดกันเป็นปื้ดยาวขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถจะปีนแบบว่าเป็นลักษณะของสไปเดอร์แมนซึ่งจะเกาะไปเรื่อยๆแล้วก็มาถึงหน้าต่างบานนั้นได้ซึ่งมันเป็นคนเป็นไปไม่ได้100,000,000%จะมาขอส่วนบุญก็ให้ไปแผ่เมตตาไปแล้วก็ไม่ไป แล้วก็หยุดอยู่นิ่งๆหน้าตาก็ไม่มีงงนะผมงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านั่นคือครั้งแรกที่ได้เห็นผีลักษณะแบบนี้หมาไว้ที่พุงอย่าง ยิ่งยวดไม่ให้ไปไหนแล้วลงไปข้างล่างพร้อมกันพอผมเปิดประตูปุ๊บปอเปี๊ยะฟึบออกไปเลยครับ ไปก่อนเรา รักเจ้านายมาก เมื่อปอเปี๊ยะวิ่งไปก่อนผมแล้ว ผมต้องทำยังไง ผมก็ต้องเดินไปช้าๆปิดประตูทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ในวันนั้นก็ยังไม่ได้คุยกับใครนะครับก็ ผ่านพ้นไป1วัน ผ่านพ้นไป2วันผ่านพ้นไป3วันก็ยังไม่ได้คุยกับใคร จน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่ได้นับ จนคนในบ้านนะครับทั้งเพื่อนผมที่มาทำรายงานทั้งมาม่าก็พูดว่านอนหลับฝันไปเนี่ยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่มีหน้ามีตานะผมเท่านี้ใส่ชุดสีที่เราเห็นเป็นชุดแบบว่าแขนตุ๊กตานะครับเป็นแขนสั้นนะแต่เป็นแขนตุ๊กตาแล้วมีพองๆอยู่ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นลายดอกไม้สวยมากเลยอ่ะก็คือเรารู้เลยว่าฐานะเขาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นชุดแบบ ติดกันอ่ะเป็นชุดกระโปรงอ่ะนะครับแล้วก็เป็นแขนพองๆตรงนี้เป็นตุ๊กตาแล้วก็มีลูกไม้หรืออะไรไม่รู้นะครับพองๆแบบผู้หญิงแบบตุ๊กตา แบบตุ๊กตาอังกฤษประมาณนี้ เสร็จแล้วผมประมาณเท่านี้แล้วก็มีการไดผมแบบสวยงามมากแล้วก็ผมงุ้มๆเข้าไป แต่ว่าในความฝันของคนอื่นเนี่ยมีหน้ามีตาแต่สำหรับผมที่ผมเห็นนะเขาไม่มีหน้าเขาเรียบไปเลย ครั้งที่สองที่ผมเห็นอีกอ่ะ ก็ตรงหน้าต่างอีกแล้วแต่ครั้งนี้เป็นหน้าต่างอีกด้านหนึ่งของบ้านซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีคนที่จะเดินขึ้นไปได้อีกเพราะว่ามันไม่มีหลังคานะครับมันไม่มีหลังคาเลยไม่มีส่วนไหนที่จะเป็นหลังคาและเหยียบได้เลยอ่ะ นอกจากว่าช่างอ่ะจะมีบันไดยาวๆสูงๆนั่นนะครับแล้วก็จะมาทาสีหรืออะไรนอกบ้านเราอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามาเปลี่ยนน้ำยาแอร์หรืออะไรเงี้ยเขาต้องใช้บันไดสูงๆแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น terrace นะครับแล้วก็จะเป็นระเบียง ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเขาตั้งใจให้เราเห็นถึง2ครั้งในลักษณะที่ แปลก พิสดารซึ่งว่า ให้เรารู้ได้เลยว่าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณแน่นอนไม่ใช่ขโมยหรืออะไรเงี้ยนะครับ ครั้งที่3ที่ผมเห็นเนี่ยคือได้เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วว่าในห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำนะครับเราก็นอนอาบน้ำอยู่ กำลังแช่น้ำเลย ตีโป่งเลยปั๊บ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 กำลังตีโป่งเลยปรากฏว่าเฮ้ยอะไรวะลอยมาอีกแล้วนะครับตรงช่องระบายลมมันจะเป็นค่อนข้างกว้างเพราะว่าหน้าต่างค่อนข้างกว้างหน้าต่างระบายลมในห้องน้ำนะครับ เพราะว่าชั้น2เนี่ย ต้องพูดอย่างนี้ว่า ชั้น2ในหมู่บ้านหลังเนี้ย ถัดไปเนี่ยคนที่เขาขายที่ดินเนี่ยนะครับ กลางใจเมืองเนี้ย มันจะเป็นเวิ้งที่มีบ้านสวนอยู่หลังหนึ่งซึ่งใหญ่มากแล้วเขาก็ขายบ้านทำหมู่บ้านจัดสรรขายที่ดินนะครับ แล้วทำหมู่บ้านจัดสรรซึ่งหมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างใหญ่กลางใจเมืองนะครับซึ่งว่าในหมู่บ้านสมัยก่อนเนี่ยจะมี การขายที่ดินแล้วทำหมู่บ้านจัดสรรในลักษณะที่มีบ้านเดี่ยวและบ้านทาวน์เฮาส์ทรงเดิมๆอ่ะ มันไม่มีแล้วไงปัจจุบันนี้มันจะเป็นทรงแบบเป็นหมู่บ้านเดี่ยวก็หมู่บ้านเดี่ยวไปเลยบ้านเดี่ยวไปเลยไม่มีแบบทาวน์เฮาส์ผสมอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นทรงเดิมๆนะครับ ส่วนทางโซนบ้านผมเนี่ยก็จะล้อมบ้านเขาหมดเลยเป็นสวนไปหมดเลย นะครับแล้วก็บ้านเดี่ยวเนี่ยจะเป็นเหมือนกำแพงรั้วบ้านเขาเลยอะ แล้วเขาก็จะเป็นบ้านสวนอยู่บ้านเดียวซึ่ง เนื้อที่ใหญ่มากกว้างมากนะครับแล้วบ้านเดี่ยวเนี่ยจะล้อมแบบเหมือนเป็นรั้วบ้านเขาเลยอะซึ่งนั่นแหละที่เราไปดูว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่ เราก็เลยพิจารณาแล้วเราก็เลยไปดูตรงหน้าต่างเราอะเปิดไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับว่าเขามีใครสามารถปีนได้ไหมอะไรเงี้ยเราพิจารณาแล้วนะครับในวันอื่นๆนะแล้วพอเรามาเห็นเขาในครั้งที่3เนี่ย เราก็เลยมั่นใจแล้วว่ามันผี คือ100 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะไม่มีอะไรที่จะท้วงติงอีกต่อไปแล้ว เราก็เลยนอนมองเขาด้วย การตีโป่งอยู่ในห้องน้ำในอ่างอาบน้ำแบบนั้นน่ะเราก็เลยพิจารณาถามเขาอ่ะด้วยสตินะครับว่า ถามว่ามันโป๊ไหมมันก็โป๊นะปกติแล้วถ้าเกิดใครมาทำอย่างนี้กับเราเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยถูกไหมครับแต่อันนี้คือเขาเป็นผีไงเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่มันไม่ปลอดภัยเพราะว่าถึงเราใส่เสื้อผ้าเราก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับ มันไม่มีอะไรที่มันไม่ปลอดภัยเพราะว่าถึงเราใส่เสื้อผ้าเราก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับ เราก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนอนคุยกันเลยในอ่างอาบน้ำเราก็เลยถามเขาบอกว่า คุณพี่ครับคุณป้าครับคุณยายครับคือผมไม่รู้ว่าอยู่ในยุคไหนเพราะว่าดูจากชุดลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเป็น สมัยแบบคุณยายหรือคุณป้าผม นะครับสาวๆอ่ะแล้วก็ดูผิวพรรณเขาเนี่ย รูปร่างลักษณะเนี่ยไม่ใช่คนแก่นะครับเราก็เลยสันนิษฐานได้ว่าเขาน่าจะเป็นอยู่ในยุคประมาณสัก30กว่าๆหรือ40ประมาณนี้นะครับ และใส่ชุดดูผู้รักมากดี เขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินนี้แหละ เหมือนที่เราประเมินเอาไว้เลยนะครับ แล้วผมเก็บข้อมูลเขานะในการถามเนี่ย เราเก็บข้อมูลเขาไว้ก่อนนะครับซึ่งว่าอยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็เลยถามเขาว่ามาหลอกผมหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มาหลอกเขามาขอส่วนบุญแล้วสิ่งที่เขาอยากจะถ่ายทอดแล้วก็ คุณก็คิดว่าเป็นนิทานกันแล้วกันนะคิดว่าเป็นนิทานปรัมปรา ดึกดำบรรพ์ หรืออะไรก็ได้ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าของผมอ่ะ มันไม่ใช่นิทานสำหรับผมไง คือเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยคือเขาทำให้คนอ่ะอับอาย ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเงินนะครับแล้วก็ทำให้คนอับอายขายขี้หน้า แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้เกี่ยวกับเรื่องการให้คนยืมเงินนะครับแล้วก็ ขายที่ดินแล้วก็ มีการเกี่ยวกับเรื่องเงินตราเข้ามาแล้วก็ประจาน ใส่ร้ายป้ายสีคน แต่ก็รวยนะเขารวยมากเลยเขาบอกก็เป็นคนมีเงินมีฐานะนะครับแล้วก็มีการทวงหนี้มีการ ไม่ประนอมหนี้ นะครับแล้วก็มีการประจานแล้วก็มีการใส่ร้ายป้ายสี หมายถึงว่าตัวเขานะไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาทำให้คนอื่นเกิดความอับอายขายขี้หน้าแล้วก็ ผมจะต้องพูดอย่างนี้ก่อนการที่ ผิดคำมุสาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราโกหกอย่างเดียวมันหมายถึงว่าเราพูดจาสอดเสียดเสียดสีเหน็บแนมกระแนะกระแหนแดกดัน ว่าร้ายกล่าวโทษประจานโดยที่ไม่ถูกต้อง ทุกประการ ถ้าเราถูกต้องเนี่ยและเราพูด ในสิ่งที่เราถูกต้องออกมา ไม่ว่าเราจะเถียงไม่ว่าเราจะปกป้องตัวเองหรือเราจะ โต้ตอบกลับไม่ได้หมายความว่าเราผิดศีลในศีลข้อ4นะครับ แต่ว่าคนที่ใส่ร้ายป้ายสีกระแนะกระแหนเหน็บแนมผู้อื่นต่อหน้าและลับหลังใส่ร้ายป้ายสีใส่ความในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาถูกต้องแต่เราก็ยังทำให้มันบิดเบือนหรือผิด ซึ่งคนในยุคนี้ ในสังคมโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์คีย์บอร์ดหรือว่าจะเป็นต่อหน้าต่อตากันเลยเนี่ย แล้วก็บิดเบือนทำให้สถานการณ์มันแย่ลงผมว่าเรื่องนี้ เป็นประเด็นที่คุณควรจะไปคิดนะครับว่า เรื่องของการผิดศีลข้อนี้ผมว่าสำคัญนะ ไปเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาก็บอกผมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ เราควรจะเรียนรู้ไว้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในศาสนาใดๆก็ตามเนี่ย ไม่ใช่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมนับถือศาสนาพุทธแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะพูดอย่างนี้ว่า ในศาสนาอื่นๆเนี่ยนะครับการพูดสอดเสียดเสียดสีใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาก็เช่นเดียวกันกับศาสนาพุทธเหมือนกัน เราจะต้องพูดอย่างนี้ว่า เรายึดถือหลักความดีเราเป็นผู้ยินดีนะครับเราไม่ได้เป็นผู้ยินร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังสื่อสารกับจิตจิตนี้เนี่ย เมื่อเราเป็นผู้ยินดีเนี่ยเราหมายถึงว่าเรากำลังทำความดี ชื่นชมยินดีกับความดีในทุกๆรูปแบบ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขากำลังมาขอส่วนบุญเนี่ยเขากำลังมาขอความยินดีจากเรานะครับ เมื่อมาขอความยินดีจากเรา เราก็ย่อมให้ได้เพราะว่าเราก็เป็นผู้ดี หมายความว่า คิดดีทำดีพูดดีเนี่ย เราก็อุทิศส่วนกุศลให้สิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังเราก็รู้สึกสะเทือนนะเรารู้สึกสะเทือนใจว่าสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ทำกับใครแน่นอนคือใส่ร้ายป้ายสี ว่าร้ายนินทาลับหลังต่อหน้าแล้วก็สิ่งที่เขาถูกแต่เราบิดเบือนให้ผิดเราจะไม่ทำกับใครเด็ดขาด แล้วถ้าเราโดนทำแบบนั้น เราสามารถตอบโต้ได้ไหม คนที่มีความยินดีเนี่ยแล้วโดนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย มีอยู่2ทางเลือกให้คุณทำคือ ทำ ตามที่เราเป็น นะครับ สิ่งเหล่านี้มันผลกระทบส่งไปแบบโดยตรงมากๆแล้วก็ ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆเราตอบโต้ได้ไหมตอบโต้ได้ครับ ตอบโต้ในสิ่งที่เราเป็นก็คือสิ่งที่เรายินดีอยู่นั่นแหละ สิ่งที่เราทำดีอยู่คิดดีพูดดีทำดีนี่แหละเราก็ตอบโต้กลับไปได้ ไม่ผิดศีลข้อ4แน่นอนเพราะเราไม่ได้เดินไปตบหัวกระบาลเขาก่อนหรือไม่ได้เดินไปว่าเขาก่อนหรือไปใส่ร้ายป้ายสีเขาก่อนเราตอบโต้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องตอบโต้ด้วยศีลธรรมในประจำตัวเราอะ ซึ่งหมายความว่าเป็นผู้ยินดีผู้ดีนั่นนะครับ ผมก็ฟังสิ่งที่เขาเล่าก็คือเขาใส่ร้ายป้ายสีคนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำไมเขาถึงไม่มีหน้าไม่มีตาเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิด เกิดการริษยาเกิดการเข้าใจผิดทั้งที่ตัวเองก็มี แล้วก็ ไม่ใช่ไม่มีนะก็คือว่ามีมากมายพอสมควรเลยแหละถึงได้อยู่ในสถานที่ที่ กลางใจเมืองได้ขนาดนี้ยังมีที่ดินแล้วก็มีเงินอยู่มากนะครับจน เกิดเรื่องการอับอายขึ้น เขาเรียกว่าเอาหน้าแทรกแผ่นดิน ก็ไม่ปาน เอาหน้าซุกแผ่นดินก็ไม่ปานเพราะว่าแผ่นดินนี้ไม่มีจะกบหน้าเลยนะครับ สกุลหลุดอ่ะ พูดง่ายๆเลยว่าสกุลหลุดเลย จากบ้านที่เคยเฟื่องฟูอยู่ตรงนั้นมีเงินมีทองจากที่ดินล้อมรอบเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็กลายเป็นว่า บ้านสวนนั้นก็กลายเป็นโทรมๆนะครับแล้วก็ติดประกาศขายอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีใครซื้อหรอกครับเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเฮี้ยนแล้วเขาก็ห่วงที่เขามากแล้วก็กิตติศักดิ์ล่ำลือไปทั่ว ก็คงจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่จะไปซื้อ แล้วก็คงจะต้องเป็นคนที่มีเงินมากนะครับถึงจะได้ไปอยู่ตรงกลางใจเมืองขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ที่ดินตรงนั้นน่ะ ห้อมล้อมไปด้วย กำแพงของ หมู่บ้านจัดสรร ที่มีขนาดกว้างใหญ่นะครับแล้วก็ สูงเลย ระดับ รั้ว2ชั้นน่ะรั้วหมู่บ้าน2ชั้นน่ะ นะครับแล้วก็ ไม่มีใครซื้อติดประกาศขายอยู่อย่างนั้นแล้วก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆตามกาลเวลาซึ่งผมก็มองเห็นแล้วก็เลยไปสืบนะครับว่าผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริงไหม สิ่งที่เขาเล่านี่มีอยู่จริงไหมนะครับ ก็ได้ความว่าจริงทุกประการนะครับซึ่งอยู่กลางใจเมืองในสถานที่แห่งหนึ่ง แถวย่านบางเขนก็แล้วกันกว้างดีนะครับ จะได้ไม่ต้องสโคปให้มันเล็กลงนะครับผมแล้วก็ถ้าผมบอกซอยนี่ก็คือแบบฮะมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่เกิดขึ้นตรงนั้นได้เหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะฝากเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับให้ทุกท่านได้เห็นว่า สิ่งที่เราควรจะยินดี ก็คือการทำดีสิ่งที่เราควรจะ ยึดถือเอาไว้ก็คือการพูดดีคิดดีทำดีเหมือนกับที่ผมพูดตลอดแล้วก็มีสตินะครับ การผิดศีลสักข้อหนึ่ง มันก็คงจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าต้องไม่ผิดมากมายแล้วก็กลับตัวทันนะครับ ศีลข้อ4เนี่ย มันทำให้เรา ผิดไปทุกศีลเลยนะครับ เป็นข้อปฏิบัติแรกๆเลยที่เราควรจะมีติดตัวเอาไว้เราถึงจะเป็นผู้ดีอย่างแท้จริงนะครับ ก็คงจะมีคำถามนะครับมากมาย เกี่ยวกับการจาก การคุย <laughs> แล้วการคุยของผมว่าเราอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วเราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆครับ แล้วจนเรารู้เรื่องราวมันก็เหมือนกับเราฟังคลื่นสัญญาณวิทยุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็นอนฟังเข้าไปเรื่อยๆพอเขาเล่าจนจบแล้วเนี่ย เรา memory chip ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เช็ดตัวลุกขึ้นมาปกติ นะครับแล้วก็ คุยกัน ผมก็ไปสืบดู เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมได้จากบทเรียนเรื่องนี้ก็คือว่า ผมจะไม่กล่าวร้ายไม่กล่าวโทษใคร ไม่ว่าร้ายใครต่อหน้าและลับหลังนะครับไม่นินทาใครๆทั้งสิ้นอ่ะ แล้วก็ไม่ลบหลู่อะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ผมไม่รู้ผมจะต้องสืบให้แน่นอนว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ จะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครๆทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ควรทำแล้วก็เป็นเรื่องที่ ไปล่วงเกินเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะใดๆก็แล้วแต่หรือจะอยู่ใน ความรู้ระดับไหนก็แล้วแต่ความรู้ไม่ได้หมายความว่าคุณมีสติและปัญญาคือผมอยากจะพูดอย่างนี้นะว่า ความรู้เนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าสติและปัญญานี่แหละที่จะทำให้คุณเจริญและรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่าการมีความรู้เนี่ยเราสามารถที่จะขนขวายหาความรู้ได้เราสามารถที่จะเห็นแก่ตัวก็ได้ถ้าเราอยากได้ความรู้นั้นๆมา เราอาจจะหลอกใช้ใครก็ได้เราอาจจะทำอะไรก็ได้แต่คนที่มีสติและปัญญาเขาจะไม่หลอกใช้คน เขาจะอยู่อีกระดับชั้นที่สูงเลยคนที่มีสติและปัญญาเนี่ยเขาจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีจะไม่มีเวลาหรอกครับที่จะมา เสียเวลาเถียง เสียเวลา เอาความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ นะครับแล้วก็เอาสติปัญญามาใช้กับคนที่ใส่ร้ายป้ายสีเขาจะเอาสติปัญญาตรงนั้นน่ะ เอาไว้พัฒนาตัวเองและพัฒนาผู้อื่นต่อไปในอนาคตให้เป็นคนมีคุณภาพในสังคมให้เป็นคนที่มีสติและปัญญาในสังคมนะครับซึ่งการมีความรู้เฉยๆเนี่ยผมบอกเลยว่า ใครๆก็หาซื้อได้ถ้าคุณมีเงิน ใครๆก็หาซื้อได้ถ้าคุณมีหนังสือมีตำรานะครับไม่ได้หมายความว่าคุณมีความรู้มากจะเก่งที่สุดแต่คนที่มีสติปัญญาต่างหากที่จะเก่งที่สุดและก็มีชั้นเชิงในการใช้ชีวิตมากที่สุดนะครับ ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็เป็นนิทานสำหรับคุณแต่ว่าคงจะไม่ใช่นิทานสำหรับผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงมีบ้านหลังนี้อยู่จริงมีหมู่บ้านนี้จริงๆนะครับซึ่ง ก็สามารถสืบค้นได้อยู่ดีนะครับว่า อยู่ในสถานที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นนิทานที่ดีสำหรับคุณถ้าใช้สติในการฟังใช้ปัญญาในการฟังนะครับก็ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เป็นผู้ดีคิดดีทำดีนะครับ แล้วก็พูดดีด้วยขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์กับเรื่องนี้นะครับแล้วก็นิทานปรัมปราเรื่องนี้อาจจะสอนให้คุณรู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนดีไม่ได้อยู่ที่ การยกตนข่มท่านแต่อยู่ที่ตัวของเราทำตัวให้ดีนะครับเป็นคนมีคุณภาพ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญและ รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงคิดดีพูดดีทำดี เรื่องเล่า2โลกขอให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้เราและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ